เปิดขั้นตอนเตรียมความพร้อมการเข้ากราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมหาราชวังการแต่งกายประชาชนทั่วไปและนักเรียนนักศึกษาผู้ชายสวมชุดสุภาพไว้ทุกแต่งกายด้วยเสื้อสีดำมีปกหรือเสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำกางเกงขาย,ยาวสีดำทรงสุภาพ ผู้หญิงสวมชุดสุภาพไว้ทุกแต่งกายด้วยเสื้อมีแขนไม่รัดรูปกระโปรงหรือผ้าถุงยาวคลุมเขา่าสำหรับนักเรียนนักศึกษาแต่งกายตามเครื่องแบบที่ถูกต้องตามระเบียบขอความร่วมมืองดสวมเสื้อยืดคอกลมเสื้อแขนกุดกระโปรงสั้นเหนือเขา่ากางเกงขาสั้นและกางเกงยีนทั้งนี้ในกรณีเครื่องแต่งกายไม่เหมาะสมสามารถขอยืมผ้าถุงได้ที่จุดบริการยืมผ้านุง่งอุโมงค์หน้าพระลาน สำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถแต่งเครื่องแบบปฏิบัติราชการหรือผู้ชายแต่งกายด้วยเสื้อโชว์สีดำหรือสีขาวผูกเนคไทสีดำหากจะสวมสูทหรือสวมเสื้อคลุมให้ใช้สีดำและสวมปลอกแขนไว้ทุกด้านซ้ายผู้หญิงสามารถแต่งกายด้วยชุดสุภาพตามรัฐพิธีสีดำล้วนกระโปรงยาวคลุมเขา่าโดยพระบรมมหาราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพ ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึง21นาฬิกาแบ่งออกเป็น4ช่วงเวลาช่วงที่1 8นาฬิกาถึง10นาฬิกา45นาทีช่วงที่2 12นาฬิกาถึง16นาฬิกา45นาทีช่วงที่3 17นาฬิกา45นาทีถึง18นาฬิกา30นาทีช่วงที่4 19นาฬิกา45นาทีถึง21นาฬิกาสำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพ จะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังและออกทางประตูเทวาพิรมซึ่งจะมีสองเส้นทางตามช่วงเวลาดังนี้สำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพช่วงเวลาตั้งแต่8นาฬิกาถึง15นาฬิกา30นาทีจะเข้าทางประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวังเลี้ยวซ้ายผ่านห้องจำหน่ายบัตรเดินไปตามระเบียงออกประตูรีรัตนศาส,สดาผ่านหมู่พระมหามนเทียน เข้าบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ขึ้นกราบพระบรมศพเสร็จสิ้นแล้วให้ออกจากพระบรมหาราชวังทางประตูเทวาภิรมย์สำหรับเส้นทางการเข้ากราบพระบรมศพช่วงเวลาตั้งแต่15นาฬิกา30นาทีถึง21นาฬิกาจะเข้าทางประตูมณีนพร,รัตน์พระบรมหาราชวังเลี้ยวขวาผ่านแผนกแพทย์หลวงเลี้ยวซ้ายแยกกองรักษาการวิเศษชัยศรี เดินผ่านประตูพิมานชัยศรีเลี้ยวขวาหน้าพระที่นั่งจัก,กรีมหาปราสาทเข้าบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขึ้นกราบพระบรมศพเสร็จสิ้นแล้วให้ออกจากพระบรม,มหาราชวังทางประตูเทวาพิรม์ ในการนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดรถรางรับส่งประชาชนจากประตูเทวาพิรมไปยังสถานีรถไฟฟ้า MRT สนามชัยและลานจอดรถสนามหลวงรวมถึงกรุงเทพมหานครได้จัดตั้งจุดบริการพักคอยสำหรับประชาชนที่เดินทางเข้ามากราบพระบรมศพที่บริเวณสนามหลวงด้วย